เราจะมาพูดคุยกับคุณเสกสรรโตวิวัฒน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบลจ.บัวหลวงนะคะสวัสดีคุณเสกสรรค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณปูเป้ คุณบอม ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
หัวข้อวันนี้นี่มันตรงเป๊ะเลยกับการที่วางแผน
อืม
Honda Nissan และ Mitsubishi จะมาควบรวมเป็นบริษัทโฮลดิ้งคุณเสกสรรวันนี้เราคุยเรื่องเจาะลึกอุตสาหกรรมยานยนต์ คือการเปลี่ยนแปลงของ tech ณตอนนี้ส่งผลอย่างมากนะคะบริษัทรถยนต์สันดาปญี่ปุ่นนี้ตอนนี้อุ๊ยไม่ได้แล้วเราต้องมารวมตัวกันเพื่อที่จะสู้กับตลาดรถ EV ทีนี้
อืม
มันก็มีผลกระทบแง่บวกแง่ลบไปในทุกภูมิภาคเนาะอยากจะถามคุณเสกสรรว่าทีมวิจัยเศรษฐกิจของบลจ.บัวหลวงล่าสุดมีการออกรายงาน Econ Thematic Paper ใช่ไหมคะก็มีการเจาะลึกเยอะอยากให้คุณเสกสรรนั้นรบกวนเล่าให้ฟังหน่อยว่ารายงานนี้เขาวิเคราะห์อะไรบ้างค่ะ
คือชื่อรายงานเต็มๆนะครับ ก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์และนัยยะต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ไทยในอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทย ซึ่งจะเล่าถึงภาพปัจจุบันว่าตอนนี้สถานการณ์มันเป็นยังไงนะ ผลกระทบเรื่อง
อืม
EV เนี่ยมันส่งผลอะไรบ้างแล้วนะครับ ในอุตสาหกรรมยานยนต์โลก ทั้งตลาดรถสันดาป ตลาดรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็ประเทศสำคัญสำคัญในอุตสาหกรรมนี้เป็นอย่างไง รวมทั้งอนาคตประเทศไหนที่จะมาครับ แล้วก็สำคัญคือไทยเองตอนนี้เราเหนื่อยแค่ไหน แล้วก็เราอยู่ในสถานะไหนครับ
ครับผมทีนี้ขอเริ่มก่อนว่าสถานการณ์ปัจจุบันณตอนนี้เป็นยังไงครับ
คืออุตสาหกรรมยานยนต์โลกเนี่ยทั่วโลกเลยนะครับ ต้องบอกว่าในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาถือว่าฟื้นตัวหลังโควิด แต่ว่าเป็นการฟื้นตัวที่ไม่เท่ากันครับ
อืม
เพราะว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับ มีการเปลี่ยนผ่านจากรถสันดาปสู่พวกรถยานยนต์ไฟฟ้าที่ต้องบอกว่าเร็วเร็วมากนะครับสำหรับ
อืม
หลายๆคนในอุตสาหกรรมเนี่ยก็ไม่คาดคิดว่าคนจะยอมรับแล้วก็เหมือนกับกล้าที่จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเร็วขนาดนี้ ซึ่ง
ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมมองของพวกค่ายสันดาปจะค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แล้วก็จีนตอนนี้เขาครองส่วนแบ่งตลาดมากที่สุดครับ ประมาณ 32% หรือเกือบ1ใน 3ด้วยปริมาณของคนในประเทศเขานะครับ
เออ อืม
การผลักดันให้ใช้รถไฟฟ้ารวมถึงการส่งออกที่เราเห็นกันอยู่
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ย ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่มีอีกประเทศหนึ่งนะครับที่กำลังมาแรงก็คืออินเดีย เราคุยกันในรายการตลอดนะครับว่าอินเดีย
อืม
ค่ะ
กำลังมาและกำลังเติบโตนะครับ
ใช่
คนอินเดียมีกำลังซื้อสูงขึ้นประชากรเยอะที่สุดในโลกและ
อืม
เป็นวัยทำงานมีเงินในกระเป๋า และสำคัญคือนโยบายของรัฐบาลอินเดียเนี่ยเขาได้สนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์มากนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่น โครงการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Production Linked Incentive เนี่ยครับซึ่งเขา
อืม
ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นนโยบายที่ส่งเสริมการผลิตภายในประเทศ แล้วก็ดึงดูดให้มาการลงทุนในประเทศเขาโดยที่มีการเสนอเรื่อง Incentive ต่างๆ ให้กับบริษัทที่เข้ามาตั้งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของอินเดียเขา
อืม
ส่วนยุโรปครับกลับมาดูเจ้าใหญ่ในยุโรป
อืม
ตอนนี้ยุโรปก็ เผชิญความยากลำบากพอสมควร เพราะว่า รถยนต์สันดาปก็ถือว่ายังมีต้นทุนสูงนะครับแล้วก็กฎระเบียบต่างๆที่ออกมาเข้มงวดมากซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเขาชำนาญมานานทำไมมันต้นทุนมันยังสูงอยู่ก็ต้องบอกว่า
ค่ะ อืม
เทคโนโลยีเนี่ยถึงจะเป็นสันดาปมันก็มีการพัฒนาของมันแล้วก็กฎระเบียบใหม่ๆอย่างเช่นการควบคุมการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่พยายามผลักดันให้บริษัทผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยเปลี่ยนจากสันดาปมาเป็น EV เนี่ยนะครับมันทำให้การผลิตรถสันดาปเดิมๆเนี่ยมันมีต้นทุนแล้วก็เกณฑ์การควบคุมอะไรเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งตรงนี้
ค่ะ
ล้วนแต่เป็นต้นทุนที่ทำให้ยุโรปเขาเผชิญปัญหา
อา
ก่อนหน้านี้ก็เห็นข่าวไวๆเมื่อสักประมาณเดือนหนึ่งว่าที่ตลาดรถยนต์ยุโรปเนี่ยมีรถใหม่จอดแช่ทิ้งหลายพันคันซึ่ง
อืม
คนที่เขาดูแลตรงนั้นเขาบอกว่าเขาเกิดมาทำงานในนี้มาหลายสิบปีไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นสถานการณ์สำคัญล่าสุดเนี่ยยุโรปเปลี่ยนสถานะนะครับจากผู้ส่งออกสุทธิรถยนต์ตอนนี้ใกล้เปลี่ยนเป็นผู้นำเข้าสุทธิแล้วนะครับ
ค่ะ โอ้โฮน่าสนใจ
โอ้โห
และอย่าว่าแค่ยุโรปคุณเสกสรรเขาบอกว่าเทสลาของอเมริกาเองเนี่ยรถขายไม่ออกเพราะว่าสู้ราคากับของจีนไม่ได้ มีภาพจากดาวเทียมมาเห็นเลยว่ารถเทสลาจอดคือเห็นจากดาวเทียมเหมือนกำแพงเมืองจีนอย่างเงี้
อืม
ยค่ะ
Oh my
คือมันก็น่ากลัวและในอนาคตได้ข่าวว่าจะมีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่
god!
work มากคือขับได้ไกลเป็นระดับร้อยกว่ากิโลเมตรทีเดียวแล้วค่อยชาร์จถ้าคนวิ่งในกรุงเทพไม่มีทางถึงร้อยกว่ากิโลแล้วอันนี้ก็น่าสนใจอยู่พอสมควรแล้วอยากจะถามว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยตอนนี้ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
อืม
คือบ้านเราตอนนี้นะครับถือว่าเป็นฐานการผลิตอุตสาหกรรมยานยนต์ในระดับภูมิภาคนะครับโดยเฉพาะแบบ
ค่ะ
OEM ผลิตภัณฑ์สำคัญก็คือรถกระบะขนาด1ตันนะครับชิ้นส่วนยานยนต์ตลาดส่งออกหลักๆของเราก็อาเซียนบ้านเราเนี่ยครับออสเตรเลียตะวันออกกลางสินค้าส่งออกก็มีทั้งรถยนต์ส่วนบุคคลรถยนต์เชิงพาณิชย์แล้วก็ชิ้นส่วนยานยนต์นะครับ
อืม
ส่วนการนำเข้าวันนี้เรานำเข้าจากจีนและญี่ปุ่นเป็นหลักโดยจีนเนี่ยโตมากเนื่องจากไทยเนี่ยเป็นฐานการผลิต EV ใหม่ของจีน
ค่ะ
การเติบโตจากการนำเข้าเนี่ยก็เป็นการนำเข้าชิ้นส่วนต่างๆเข้ามาประกอบ โรงงานในไทยเยอะนะครับแล้วก็นำเข้าจากจีนที่เป็นรถยนต์อันนี้ก็มีอยู่ด้วยรวมทั้งขณะที่การนำเข้าจากญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้ลดลงเล็กน้อยนะครับเนื่องจากกระแสหรือเทรนด์ที่บอกเนี่ยคนพลิกมา EV ค่อนข้างเร็วครับ
ค่ะ อืม
ครับผมอันนั้นคือภาพของอุตสาหกรรมเนาะทีนี้ในภาพรวมของการตลาดยานยนต์ไทยล่ะครับเป็นยังไงบ้างคุณเสกสรรครับ
อันนี้มันก็มีรายละเอียดพอสมควรนะครับแต่วันนี้ที่จะเล่าคร่าวๆก็คือว่าเรากำลังเจอความท้าทายใหญ่เพราะว่าเทคโนโลยียานยนต์เนี่ย ที่นำไปสู่ EV เนี่ยบ้านเราเนี่ยยังไม่ได้มีการรับหรือว่าการพัฒนาเทคโนโลยีหรือว่าเข้าใจเทคโนโลยีตรงนี้เพียงพอในการผลิตให้สมกับเป็น
อืม
อืม
เจ้าใหญ่ที่เป็นผู้ผลิตหรือว่าเป็นฐานส่งออกรถยนต์นะครับขณะที่ความเชี่ยวชาญด้านรถสันดาปของเราเนี่ยยังมีอยู่ก็จริงแต่ว่า demand ของรถสันดาปมันก็ลดลงอย่างที่ทราบกัน
อืม ใช
ใช่
รถ่ยนต์ประเภทกึ่งไฟฟ้าหรือไฮบริดเนี่ยนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีแนวโน้มเติบโตสูง
ค่ะ
อืมอืม
คาดว่าในปี 2025 เนี่ยจะคิดเป็นถึง 30% ของตลาดโดยรวมนะครับโดยรถยนต์
ว้าว
ราคาดีในตลาดกลางหรือจะอยู่ที่ตลาดรถขนาดกลางหรือตลาดหรูนะครับ
อืม
ส่วนรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นพวกใช้ไฟฟ้าล้วนเลยเนี่ยน่าจะมีส่วนแบ่งตลาดประมาณ 10% เนื่องจากบ้านเรายังมีคนความกังวลเรื่องของสถานีชาร์จอะไหล่
อืม
ซ่อมแล้วก็ต้นทุนการถือครองที่สูงอยู่นะครับ
ค่ะ
ส่วนตลาดรถจักรยานยนต์เนี่ยอันนี้ยังซบเซาตามสภาพกำลังซื้อและปัญหาหนี้ครัวเรือนซึ่งเราทราบกันดีว่า
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยหรือว่าจักรยานยนต์2ล้อเนี่ยเป็นตัวที่มอนิเตอร์เรื่องภาวะเศรษฐกิจของคนในบ้านเราอยู่พอสมควรอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องของ demand รถจักรยานยนต์ที่ต่างกันนะครับ
ค่ะ
ไว้สัปดาห์หน้าผมจะมาลงรายละเอียดต่างๆที่น่าสนใจให้ฟังเพิ่มเติมถือว่าเป็นซีรีส์ช่วงปลายปีแล้วกันครับ
ได้ค่ะขอบคุณคุณเสกสรรมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ